ร้อยตำรวจเอกนิติธรเกษาอาจรองสารวัตรป้องกันปราบปรามปฏิบัติหน้าที่รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึงช่วงสายเริ่มมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการที่ประชาชนซึ่งไปทำงานต่างจังหวัดกำลังเดินทางกลับภูมิลำเนากันเป็นจำนวนมากรวมถึงมีบรรดานักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาสัมผัสอากาศที่หนาวตามแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเพชรบูรณ์อาทิเขาค้อน้ำหนาวภูทับเบิกกันอย่างเนืองแน่นส่งผลทำให้ขณะนี้มีปริมาณรถบนถนนทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดสายสระบุรีหล่มสักฝั่งขาขึ้นเริ่มมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะตามสี่แยกไฟแดงของอำเภอหนองไผ่ล่าสุดมีรถจอดติดสัญญาณไฟแดงสะสมกันเป็นแถวยาวเบื้องต้นพันตำรวจเอกวิรัตคอนบุรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่มอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกนิติธรเกษาอาจรองสารวัตรป้องกันปราบปรามปฏิบัติหน้าที่รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรอำนวยความสะดวกตามจุดทางร่วมทางแยกพร้อมทั้งปรับระบบสัญญาณไฟจราจรบริเวณสี่แยกไฟแดงหนองไผ่จากระบบออโต้มาเป็นระบบแมนนวลเป็นการชั่วคราวเพื่อเป็นการเร่งระบายรถฝั่งขาขึ้นไม่ให้ติดสะสมและเป็นการระบายรถให้สัญจรผ่านไปมาได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้น